เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะฮะแม่สาวหน้ามนแม่คนขายไข่นั่นเองนะครับมาอยู่กับผมนะฮะกับเซลนิสคนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือเกม Dragon Ball Budokai Tenkaichi นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมคนเดียวนะฮะผู้ที่ไม่มี
เบนกาเตอร์นี่
อะไรเป็นการเตอร์อะไร
อยากพูด
อยากพูดอะไรเป็นอยากพูดอะไร
อยากพูดนี่ทำไมวะ
พี่น่ะหล่อมากและโคตรหล่อเลยบอกเลย
พูดทุเรศเลย
ความหล่อของพี่นั้นสามารถเทียบเท่ากับเอ่อโงกุล
หน้าเดทได้นะหน้าเดทไข่ออก
โง เด็กไข่อะไรเบนอะไร
หน้ายาวของหนูว่าอยู่
อ๋อ งั้นจัดมาเลยฮะกับเอ่อ
ภาคซุปเปอร์นะ
ครับผมเป็นภาคซุปเปอร์ที่แบบว่าหน้าตาดีมากเลยนะครับ
นี่อ่ะ เอ้ยทำไมเซลล์ไม่วะ
ความสุขพี่เซลจะมาจากไหนมันก็เรื่องของมัน
นี่ฮะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบตัวละคร
คอนกงขอนแก่นอะไรก็มันก็มาได้
นี่นะโกลเด้นเซล
นี่แกไม่คิดจะฟังฉันเลยหรือไง โอเคโอเคมาต่อกันเลยนะฮะกับตัวละคร
อะไร ไอ้นี่มันนี่มันมันเขียนชื่อหมดมันเขียนชื่อจริงหมดเลยโกลเด้นเซล
เหมือนกันหมดเลยนี่คือชื่อจริงๆของมันเลยนะครับจังหวะนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยลาดิซุปเปอร์ไซย่านะแป๊บนึงนะ
ไม่รอช้าเอาเลยฮะตัวที่หนึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูตัวละครก่อนนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม
ครับผม
นี่ก็โกลเด้นฟรีเซอร์รู้ๆอยู่แล้วนะครับโบลี่ก็ นี่ โบลี่อะไรไม่รู้นี่โบลี่ซุปเปอร์ไซย่าคันที่ห้า
ครับผมเป็นเอ
แต่แต่จริงๆอ่ะเออถูกแล้วถูกแล้ว
เอฟ อะไรแต่จริงๆอะไรของแก
พูดผิดอันนี้ไบโอโบลี่นะฮะ
เฮ้ยจริงไหม
ใช่
นี่มันเท่มากเลยนะแก
อันนี้มันมันอยู่ในภาคฮีโร่นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะอันนี้โกจิต้านะครับผม
ครับผม
นี่โกจิต้าร่างผมดำร่างไซย่าหนึ่งสองนะอันนี้ไซย่าสาม ไซย่า God นะฮะไซย่าบลูนะไซย่าสี่นะครับแล้วไซย่าห้านะครับผม
ครับผม
อันนี้ก็โอ้โหเทวดาของจักรวาลที่เก้านะครับผม
ครับผม
อันนี้ก็วิสรู้ตามเคยนะอันนี้เซนโอคืออะไร
ครับผม ครับผม
ฮะเซนโอเป็นโกคู
เรื่องของมันไหมอ่ะ
นี่นะครับผมอันนี้ก็รู้อันนี้มันมันไม่ใช่เทพเป็นการทำลายล้างนะครับผม
เขาเป็นใครครับ
มันไม่รู้แต่มันมันน่าอยู่จักรวาลที่ห้าไหมไม่รู้
หรือเป็นจักรวาลที่ไม่เข้าร่วมสงครามหรือเปล่า
ใช่
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ไอเนี้ยมันก็ใส่ชุดเทพเป็นการทำลายล้างหมดเลย
อ่า เบนเอามาเลยทุกเทพ
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ
มาสู้กับพี่ซะ
เดี๋ยวขอดูตัวละครก่อน นี่นี่โกฮังอัลติเมทนะครับผม
เฮ้ย ครับผม
โอ้โหไซย่าไว้มาอะไรวะ
สัญญาไว้ก็มา
นี่นะเอ่อคาฟูล่านะผม
ครับผมเขาเขาคือ
คาเบะ คาเบะสอนซุปเปอร์ไซย่านะครับผมนี่นะเกร เกรนะโบลี่
ผู้เป็นโบลี่ผู้หญิงใช่ไหม
ซุปเปอร์ไซย่าในตำนานนะ
ครับผม
อันนี้จีเลนนะครับผม
ครับผม
ไอตัวนี้สวยเนี้ยจีเลนนะสบายเลย
นะฮะ
ในเห็นเขาเขียนกัน
ครับผม
อันนี้ก็ชื่ออะไรไม่รู้
หน้าตาเหมือนบิวเลยอ่ะ
มันคล้ายๆบิวแต่ไม่ใช่มันเป็นพวกเนี้ย
โอเค
อันนี้คือท็อปโปนะหัวหน้าทีมไอตัวพวกนี้เอา
ครับผม
ก็ไปดูได้นะบอลซุปเปอร์ศึกประลองพลังนะยังมีอยู่ นี่
พูดต่อ
ไอ้นี่ตัวอะไรไม่รู้
อะไรตัวอะไรไม่รู้เลยนี่โกคู
มันเป็นโกคู ร่างอะไรไม่รู้มันมัน
Dragon ball super นี่ไง
มันน่าจะเป็นโกคูที่เอ่อยังไงที่ที่ที่งานจะงานศึกประลองพลังจะเริ่มแล้วก็เขามีฉากหนึ่งที่งูจะมีโกคูร่างนี้อยู่
อืม
น่าเป็นร่างใหม่เขาไม่มีอะไร มีคาเบะรู้ตามเคยนะ
ไม่มีอะไรมากครับคาเบะ
มีโรสนะครับผม
อันนี้โฟร์จริงๆเลยนี่โฟร์จริงๆเลยนะฮะ
อันนี้ก็อันนี้จักรวาลที่หกนะ
ครับผม
ชื่ออะไร อ่าอะไรนะโบ ตาโม
ครับผม
อันนี้ฮิโตะนะแต่มันเขียนว่าฮิต
ครับผม
อันนี้ก๊อปปี้เบจิต้านะเบจิต้าร่างก๊อปปี้ของเซนก็ไม่มีอะไรนะไม่มีร่างฟิวชั่นนะ
ครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แต่มันต่างกันที่ไม่มีร่างฟิวชั่นนะ
อาจจะฟิวชั่นได้เลยก็ได้
อันนี้หมายเลขสิบเจ็ดนะฮะตอนศึกประลองพลัง
ที่เข้าร่วมเข้าร่วม จริงไหมอืม
นี่หมายเลขแปดนะศึกประลองพลัง
ครับผม
คุริลินก็ร่างศึกประลองพลังนะ
ก้นหัว
พิกโกโลร่างศึกประลองพลังนะ
ครับ
นี่อันติเมตโกฮังร่างศึกประลองพลังนี่ซุปเปอร์ไซย่า
ครับ
เอ้ยเท่ว่ะ
เท่จริง
นี่เบจิต้านะโอ้โห นี่แหละชอบตรงนี้ เอสชอบตรงนี้นะฮะผมเอาหนึ่ง ก่อนดูไปเรื่อยๆเรียบๆนะครับ
ครับ
เออนะไอโกคูก็รู้ๆอยู่แล้วแต่แต่ร่างเนี้ยร่างนี้มันไม่มีนะมันไม่มีในเนื้อเรื่องนะผมมีแต่ในมังงะ
ครับ
เกม นี่ก็เดิม เราไม่มีอะไรทรัง
มันเป็นทรังล่างไอ้นั่นนะฮะล่างที่แบบ
นี่ก็เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าขั้นที่สองนี่เป็นร่างผสมซูเปอร์ไซย่าบลูนะครับผม
ครับผม
แบล็กโกคูนะโอ้โห
โอ้โห
ซูเปอร์ไซย่าหนึ่งซูเปอร์ไซย่าโรสซูเปอร์ไซย่าโรส three ซูเปอร์ไซย่าบลูคืออะไร เหมือนโกคูด้วยเลยซูเปอร์ไซย่าขั้นที่สี่
เหมือนเหมือนมาก อ่า
นี่ซูเปอร์ไซย่าโรสขั้นที่ห้า
โอ้โหสายยารถขั้นที่ห้าก็มา
อันนี้สามารถนะไม่มีอะไรอันนี้ฟิวชั่นสะ
กับแบ็ค
อืมใช่แล้วเบจิโตะไม่มีอะไร เบจิโตะโอ้โห เท่ว่ะ
นี่คือมีให้เลือกจริงๆเลยนะครับ
โอ้โหบางตัวก็ไม่มีในเนื้อเรื่อง ไม่รู้
มันมีนะพี่ว่า
นี่เบจิโตะในภาค
บางบางตัวไหนที่ไม่มีในเนื้อเรื่องบางตัวไหน
พวกไอเนี่ยลาดิสแบบเนี้ย
อ๋อเออเออนี่มันแค่แบบเมคขึ้นมาเฉย
อันนี้คือเบจิโตะร่างภาคแล้วก็บอลฮีโร่แต่แต่นี้ไม่เขียน
อ่ะฮะ no F
ก็คือเหมือนเดิม อันนี้ก็อย่างที่เห็นตอนนั้นนะผมอันนี้ก็โกฮัง โกลเด้นเซลนี่
เฮ้ยบ้าเอ้ย
ฟิวชั่นกับนารูโตะ
เท่มากเลย
หัวทองอันนี้เบจิต้าฟิวชั่นนารูโตะนะพระเจ้าพิภพ มาด้วยเหรอครับ
พระเจ้าพิภพก็มา
บาดักบาดักฟิวชั่นกับใครไม่รู้นะครับไบโอเบอรี่โอ้นี่บูบูดิ
ครับ บูนี้เป็นบูร่างไหนอ่ะผอมจัง
มาจินบูอะมาจินบูมันฝึกมันฝึกมันฝึกลดความอ้วนอันนี้นะจริงเนี่ยไอตัวเนี้ยซูเปอร์บูจริง
เออผอมลงเหรอ อ่าอ่า
อันนี้ซูเปอร์บูฟิวชั่นกับโบลี่นะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้อะไรอ่ะ ไม่เคยดูนะจ๊ะ
จะมารู้แกเหรอ
นี่ทุเรศมาก ปังก็เหมือนเดิมนะครับผม นี่
นี่คือแบบแนะนำกันยาวนานมากครับประมาณสองชั่วโมงก็น่าจะไม่จบนะฮะ
ครับ ถุย เดี๋ยวต้องดูให้หมด
เราจะรอน้องเบนอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ก็ดราก้อนบอลฮีโร่มันไม่น่าจะเป็นดราก้อนบอลฮีโร่ นี่ก็ทิกเกอร์นะฮะ อุ๊ยอุ๊ยจริงคูดมีร่างซุปเปอร์ไซย่าด้วย ในภาคเก่าไม่มีนะ
ครับผม นี่เป็นภาคไอ้นั่นนี่หว่าฮีโร่ใช่ไหม
อืมมันผสมฮีโร่กับ เอ เอฟ แล้วก็ซุปเปอร์ โกฮังโอ้โห
โอ้โหร่างซุปในอนาคตนี่หว่านี่ก็ในอนาคต
โอ้โห ซุปเปอร์โอ้โห สุดยอดโกฮัง
โอ้โหสายบลูสายบลูมาจากไหนวะ
คืออะไรคืออะไร คืออะไร นี่มันไอตัวนี้ไง
หักไทม์ไลน์มาก
ในภาคดราก้อนบอล จี ที อ่ะที่โงกุนสู้กัน
ครับ
แล้วมันเกือบแพ้ นี่ปังอันนี้ก็โกเทน
นี่ภาคจี ที
มีร่างฟิวชั่น
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมก็มา
ถึงเวลาเลือกตัวละครแล้วนะฮะ นี่คือเลือกตัวกากๆมาเลยให้เบนซ์แบบลุมยำเลยนะบอกเลย
ก็ ยำอะไรเดียว
ยำไก่อร่อยดี มาเลยดีฟ้า
โกฮังมา
โอห้างเลยฮะ ต้องมาลองดูด่านอีกว่าเป็นด่านมันเป็นยังไงนะฮะแปลกใหม่หรือเปล่านะครับขอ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 บคุณนะฮะ mod นี้นั่นเองนะครับน้องกอซิล่านะฮะที่สนับสนุน mod นี้ให้กับพวกเรานะฮะขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับผม มา
โกคูแป๊บนึง
อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะมาดูพวกเราเล่นกันเลยดีฝ่า
เบจิต้า
อย่างนั้นเองสินะ
ไม่อยากได้เบจิต้าร่างปากเลย
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้
นี่ต้องต้องอยากได้เบจิต้าร่างนี้เลย
ได้จัดมา
เฮ้ยเดี๋ยวโกคูขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็นร่างนี้ที่นี่นี่คือร่าง เอ่อศึกประลองพลังนะผม
ครับผม
เอ่อชื่ออะไรละตัวไหนอยู่ไหนละพิกโกโล พิกโกโลนี่คือขาดไม่ได้นะ
เอาไม่เอาไม่ได้อะ
อ้าวคืออะไรอะ ไม่รู้ คุริลินมา นี่
ไม่เอาในศึกประลองพลังหมดเลยเหรอ
ใช่แต่ชินะไม่มีภาคนี้มันเสียดายอ่ะ เดี๋ยวดู
น่าจะโหดๆทั้งนั้นเลยนะ เซนโอเลือกไม่ได้นะ
ใช่เซนโอนี่เป็นตัวไอ้นั่นอะตัว เอ บี ซี อะ
เออรู้ได้ไงวะ กดแล้วใช่ไหม
กดแล้ว มาลงเจ้าพิภพ
โอ้โห กากไก่มาก ต้องเลือกด่านที่แบบโหดร้ายที่สุด
ด่านเหมือนเดิมอ่ะ ด่านที่จะต่อยแล้วเหรอ
ในเมืองฮะ
นี่ลาดิสนี่เร็วมากทำไมไม่มีนักปากบ้างอะ
ไม่รู้หน้าป่าตัดออกแล้วแหละมันไม่ได้มีความสำคัญอะไร
ลาดิสก็ไม่มีความสำคัญอะไร
แต่ตอนนี้มันซุปเปอร์ไซย่าไงดูสิคลัช
มาลาดิส ไปแล้วครับโอ้โห
เยอะ ความแข็งแกร่งของแกจงรับไปซะ นี่ก็จะแข็งแกร่งมากสักแค่ไหนนี่นะเหรอ
โอ้โห
ลูกชายของเจ้าถ้าขันรถ ก็ไม่เห็นจะเท่าไรเลย ความเร็วแค่นั้นน่ะ
ลำแสงปีศาจ
ทำอะไรฉันไม่ได้
โอ้โหนี่มันกากขึ้นหรือไงวะ
แค่ความเร็วแบบกระจอกกระจอกอย่างแกน่ะ เจอฉันต่อยทีเดียวก็ร่วงแล้ว
ไอ้
ก็จะแข็งแกร่งสักเท่าไหร่
ไปย่า
ดับไป เอื้อ
ย่า
เร็วเหมือนกันใช้ได้เลยนี่
พลังคลื่นเตา
ก็ไม่เห็นจะเท่าไรเลย
ถ้าแกซุปเปอร์ไซย่าฉันก็ขอบ้างละ ไม่ทำไมชุดเปลี่ยนวะชุดสีเปลี่ยนนะ
ก็มันเรืองแสงละมั้ง ก็ไม่เห็นจะเท่าไรเลยนี่
โอ้โหนี่มันกระอะไรกันล่ะเนี่ยย่า
มาเจอนี่หน่อย เอาอย่า เฮ้ย
ย่า
ก็ไม่เห็นจะเท่าไร เอาไปกินเยอะ <laughs> จุดจบของแก
พลังคลื่นเตา
อยู่ตรงนี้ ดับไป เยอะ เยอะ
แย่แล้วอ้า ยาอีจุบ้านี่แข็งแกร่งเกินไปแล้วทำไมท่ามันเหมือนเดิมหมดเลยวะ
ยา จะไปรู้หรือไง
ลำแสงปีศาจ
ยิงก็ไม่ไกลไอ้กระจอกเอ้ย นี่แหละล้อลูกของคาคาลอตน่ะ
ยุ่งนะ ไม่อยากรู้กับเรื่องแกหรอก
ขับไปซะเฮ้ยย่า
โอ้โห นี่ท่าอะไร
ทางนี้ทางนี้
นี่ ลาดิสแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอครับ
อืออือ ดับไปซะ
อันนี้เอาดีๆเหมือนซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สามนะ
ได้ใช่ไหมแต่จริงๆแค่ขั้นสองเองมั้ง
ขั้นหนึ่ง ว่านั่นมันมีคิ้วไซย่าสามไม่มีคิ้ว
เฮ้
อะไรไม่ทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้
กระจอกซะจริง
โอ้โหดูมันยามากระจอก
ไป
อ้า
ย่า ธุระของแกคงหมดเพียงเท่านี้แล้ว
ยา อี เฮ้ยจ้า
เอา ละลาย
ตายเลยอ่ะคืออะไร กราก เบจิต้ามา
เวจิต้า
อีไม่เจอกันนานเลยนะ
ไม่เจอกันนานเลยนะ
ลาดิส
ไป ดับไปซะ คายเทพพิชิตฟ้า
ลาดิสกัน
เฮ้ย
มันคนละเรื่องไหมบางที
เยอะ
ย่า
พลังแค่นั้นน่ะทำอะไรฉันคนนี้ไม่ได้ความเร็วมันต่างกัน ต่างกันมาก เลยอ่ะนะ เยอะฮึด
อะไรวะทำไมเร็วอย่างลาดิส
นี่ อี หาคนที่แข็งแกร่งกว่านี้มาให้ฉันสนุกเล่นหน่อยสิ
โอ้โหมันหยาม
จะลุกขึ้นมาทำแมวอะไรเวจิต้า
ย่า
ดับไปซะ
แกต้องหาต้องดักอะไรวะ
ความแข็งแกร่งของแกมีเท่านี้เองเหรอเวจิต้า
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมลาดิสเก่งยังวะ
<laughs> ไม่สะทกสะท้านฉันเลยนะเวจิต้าจัง
โอ้โห
โอ้โหยไอ้บ้าเอ้ยอ้า นี่
โอ้โหโอ้โห
อี เฮ้
อะไรวะ
<laughs> นึกว่าจะแข็งแกร่งสุดท้ายก็มีน้ำยาเพียงแค่เนี้ย
ย่า
แปลงร่างให้ฉันดูหน่อยสิเวจิต้าจัง อ่า น้ำยาแกคงมีเท่านี้สินะ
ย่า
แปลงร่างแล้วพลังได้เออ
ตีนะไอ้สุก็โดนบ้างเลยเจ้าบ้าเอ้ย
ได้แค่นี้ เออ
ย่าแต่เลื่อนลดน้อยมากอะ
<laughs>
Big Bang Attack
ดับไปซะ
ย่า
ไอ้บ้าเอ้ย ทำฉันคนนี้เสื้อขาดอย่างนั้นนะ
Big Bang Attack บังเอามาอี
เฮ้ย เฮ้ยแกรู้จังหวะในการถีบของฉันได้ยังไงนะ
แย่แล้ว
ดับไป
อ้าอี
แกจะต้องดับตาม เจ้าบ้านนั้น
ย่า
ไปซะ เฮ้ย
แพ้แน่
บ้าแพ้แน่
Final Flash โอ้โห
แฟตไฟนอลเอ้ยเฮ้ย ไอ้ยาไม่น่าเก๊กหล่อเลยเรา
โอ้โห แพ้จริงๆคราวนี้สู้ลาดิสนะว่าตัวเดียวฆ่าตายห้าตัว
ก่อนนี้จะเท่าไหร่เลย
ย่า ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวเราะอยู่ไหมวะ
Final Flash ตี
หัวเราะอยู่อ่ะ
อย่าอย่าเย่เย่ โอ้โห
งั้นเจอกันหน่อย
ย่า
เอาละคุณลุงพิกโกโลเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณโนบิโกโลวาดแก
นี่แหละเหรอครับคุณเวจิต้าสายยาสามที่คุณบอกน่ะความแข็งแกร่งมีเท่านี้เองเหรอครับ
ครับป้อมไปบาดเจ็บมากนะครับ
คุณสู้ได้ยังไงครับ กับ คุณคุณลุงน่ะ
ย่า โอ้โหตัวเลขโคตรจะทุเรศ
ฮึดย่า
ตายเงียบๆคราวนี้ฮะ
ลุกขึ้นมาไม่ได้หรอกครับ เฮ้ยบ้าจริง
ไม่ไหวแล้ว
คุณคุณคุณลิลิน ถึงต้องฝึกซ้อมในที่นี้แบบนี้เลยเหรอครับ
ยา
ไม่ไม่หรอก ไม่จริงเยอะ
โถ่ย โอ้โหซูเปอร์ไซย่าก็อดอย่างนั้นเหรอพลังคลื่นเตา
สิ เออ
ไอ้ นี่นี่ ตี
อี แค่กระจายพลังออกสินะ เจอกันหน่อยพลังขึ้นเตาสีเขียว ทางนี้ล็อกไฟ
โถ่ย
ย่า อื
อ้าย
อย่าอือทางนี้ขอเอาตูดทีนึงสามทีต่างหากล้อเล่นเย่า
เฮ้ นายเป็นผู้ชายว่าผู้หญิงเนี่ย
เรื่องของฉันไหมฟ้าย่า คุณคุณลินอยากดูพลังของผมมากสินะครับ นี่ไงพลังของผมน่ะ ความเร็วแค่เท่านี้ ทางนี้
โถ่ย
พลังที่แท้จริงอยู่นี่ต่างหาก เยอะ เป็นยังไงครับคุณคุณลิลิน
เย้ ยอดพลังของฉันกงจักรสังหารตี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 
ก็
ไปละ
ยังไม่เท่าอ่ะเฮ้ย คุณพ่อ
ว่าไง
ผมถูกเจ้ามันที่ไหนไม่รู้ควบคุมผมอยู่ระวังตัวด้วยนะครับ
เฮ้ยจ้า
เอื้อ
จ้า
อ้า
ย่า จ้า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 เฮ้ยจ้าจ้า
พ่อระวังอย่าท้าทายพลังของผมนะครับ บ้าเอ้ย
เฮ้ยจ้าตีนะ
ทำไมมันกระตุกฟ้า
จ้า จ้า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 ฮึซ่าฮึซ่า
ไปเลย ลัดไปซะ
นี่มันพลังของโรเดนคูนนี่ โอ้โห เฮ้ยนี่โอ้โห
ก็ไม่ถึงจะเท่าไรเลยดิ ทอยเทพพิชิตฟ้า
มันคนละเรื่องนะบางที
เยอะ
แพ้อย่างเหมือน
แปลงร่างสิครับคุณพ่อสู้กับผมตัวของผมให้ได้
ก็พี่ก็จะให้แปลงร่างแต่ไม่แปลงต่ออย่างเดียวจะแปลงได้เลย
จะเรียกพี่เฟรมทำไมฟะ
ตี เฮ้ยโอ้โหชุดเท่มาก
จะเรียกพี่เฟรมบอกว่าทำไมเขาคนนั้น เหนือกว่าระดับของพวกนายนะ
พลังคลื่นเตาฮึ จ้า
พลังคลื่นสีดำ
ตายเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมกูหังเลือดไม่ลดจังวะ ตายดี
<laughs>
เดี๋ยวต้องเอาอีกตาเดี๋ยวต้องเอาอีกตา เพราะมันจะล้างแค้น
จบไปซะ คุณกุลิลินมาช่วยคุณพ่อคงไม่มีปัญหาปัญญาที่จะช่วยได้หรอกครับ มันจบแล้ว
นี่แก กลายเป็นคนเลวจริงเหรอเนี่ยก็ห้าม
ผมถูกควบคุมครับ
โหมดนี่บอกได้ไหม
<laughs> แต่ว่าปากของผมมันยังพูดได้แต่ว่าร่างกายของผมมันไม่ขยับเลยอ่ะเอ้ยไม่มันไม่ใช่ไม่ขยับมันขยับไปเองครับเอาอะไรวะเอาเฮ้ยเดี๋ยว
ตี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  เฮ้ย ย่า ย่า
เออ ผมจักไม่ใช่
ย่าไปไฟมันฉายแอทแทกไม่โดน
ลังบอลดำ
สวย ย่าจุบบ้านี่
เอาอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไวรัลแรงคลื่นบลู
ดับไปดีกว่านะครับจังหวะเนี้ย โดนหลอกแล้ว โอ้โห แกจะทำบ้าอะไร
เอาเป็นตัวไม่ได้ตายเอือ
เปลี่ยนตัวกี่รอบสีชมพูยังไม่เต็มเลย
มาเจ้าพิภพ นี
โอ้โห
่
แค่สะกิดก็ตายแล้วมั้งครับตัวแค่นี้น่ะ
ดูมันดูถูก อีกข้าไปถึงกับ
ลังสีดำ
ข้าเป็นถึงกับเจ้าพิภพเชียวนะ
เฮ้ย
ตี
อะไรเนี่ย
ทางนี้เว้ย
โอ้โหความเร็ว
เยอะ โคตรช้า
เฮ้ยนี่มันท่าไคโอเคนนี่แล้วก็โยนทิ้งเฮ้ยเร็วมาก
แย่แล้ว
ลัดไปซะ
โอ้ตายเลย
อ้วนก็อย่างเงี้ยลดน้ำหนักไปซะ
ไอ้
ยา ยา
อ้า
ท่านเจ้าพิภพครับผมขอโทษ แต่ท่านสมควรตาย
โคตรเร็ว
แค่นี้คงไม่ระคายมือสินะครับ
ไม่ใช่พลังข้าสุดยอดไม่ได้มาละ
มันไคโอเคน
บักเก้งกี้
เอ้ยเออหมัดหมัดปองกิงกีด้วยนะ
อ่ะหมัดบักเก้งกี้บักเก้งกี้ไม่ต้องดี
เฮ้ย ไม่ระคายเคืองผมเลยนะครับ
บักเก้งกี้ ตีโอ้ไม่โดน
พลังสีดำก็คงจะฆ่าคุณตายได้นะครับ
อ่ะ
จบกันอืม
ดูมันดูถูก โอ้ยดูถูกเหรอ
โอ๊ยบ้าเอ้ยมาจากด้านบนนี่หว่าลืมไป
กงจักรสังหารจ้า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 
ขอผมนอนแป๊บนึงนะ
โอ้โหทุเรศ
มาเจอกันหน่อย
ว่าไงงอคู่
ไว้หนวดมาแล้วเฟ้ย
นายกลายเป็นอีเกตตอนไหนเนี่ย
มันไม่ได้แก่ก็แค่ดูเด็กลงเฉยๆเอ้ยดูดูแก่ขึ้นเฉยๆ แต่หน้าตาฉันยังรอเล้าอยู่นะเฟ้ย
คนเลวจริงนะนายน่ะ เยอะโกคูไอ้ฉันซุปเปอร์ไซยาก่อน
ได้เลย
ถุย
อืมแต่ยากบู นี่ แกซุปเปอร์ไซย่าสิ
เยี่ย โถ่สู้ไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ๊ยบ้าเอ้ย
สุดยอดพลัง ผมจักสังหาร
ไม่มีอะไร
จ้า
เฮ้ย ฉันเก่งเกินไปแล้วนะ อ้า
เฮ้ย
ลุกขึ้นมา ดับไปซะพลังขึ้นเตาสีเขียว
กงจักรสังหาร จ้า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 
กันไม่ได้ว่ะบ้าจริง เยอะ เฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยใช้กงจักรสังขารเดี๋ยวเนี่ย
กงจักรสังหารจ้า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 
เฮ้ยอย่าได้ผุดได้เกิดเลยแกน่ะ
แกตั้งหาก โอ้คุณ ที่เลวน่ะมันไม่มีทางหรอก
นั่นสินะ
เจอกงจักรสังหารไปแกก็ตาย
ไอ้บ้าเอ้ยทำลายเมืองได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ฆ่าฉันเซ่
ไอ้บ้าฉันจะฟิวชั่นเฟ้ยเอาด้านบนนี่ว่ะ
เอาลองฟิวดิ
ไม่ได้ไม่ได้ ฟิวไม่ได้
ก็ไม่ต้องฟิว อึดจ้ะ
ไอ้บ้าจะให้ฟิวชั่นอะไรละ
เอาบอกให้ฟิวแล้ว
ไม่ฟิวแล้วอ้า นี่มันภาคร่างบูนี่ว่ะใช่ไหม
อย่า อืม ยังมีอีกเหรอ
เจ้า เร็วขึ้นกว่าเดิมสินะ
อ่ะ สู้ไม่ได้จริงนะ
นี่ตัวสั่นขนาดนี้เลยเหรอ
สมกับเป็นชาวไซยา
เยอะฮึดเยอะ
ที่ไร้ ที่ไร้เทียมทาน
นี่ พระเจ้าพิภพรู้จักเปล่า นี่
อ้าตายโอ้โหทำไมสีเป็นอย่างนี้วะ
finish สีมันสวย
มาอีกตาอีกตา
นี่แกจะไม่ให้เป็น อีกตาอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ความเร็วมันต่างกันไอ้หนู
เออความเร็วต่างกันมาก
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็พักไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เฮ้ย บ๊ายบาย